คืนสาป
ช่างทาสี อากาศแถวชานเมืองในเวลานี้ มักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง แต่ละปี พอถึงฤดูกาล บางครั้ง ก็ไม่เป็นตามที่คาดหวังไว้ บางที ฝนก็ตกบ้าง ไม่ตกบ้าง หรือบางที พอถึงฤดูร้อน กลับมีความหนาวเย็น ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโลก ทำให้เพี้ยนไปจากเดิม ผมชื่อวิทวัฒน์ เป็นเจ้าของร้านค้าวัสดุก่อสร้าง ที่จังหวัดแห่งหนึ่ง ทางตอนเหนือของประเทศไทย ที่ร้านของผม จะมีสินค้าทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ และวัสดุในการก่อสร้าง รวมทั้ง มีช่างรับเหมา คอยให้บริการกับลูกค้า มีอยู่วันหนึ่ง ลูกค้า ได้เดินทางมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากร้านของผมไปหลายกิโล ลูกค้าคนนี้ กำลังหาช่าง เพื่อที่จะไปทาสีบ้าน เพราะเวลานี้ ที่บ้านของลูกค้า มีปัญหาเกี่ยวกับสีของบ้าน ซึ่งปลูกมาหลายสิบปี เกิดการเจือจาง บางจุด ก็ร่อนออกมา ผมจึงได้แนะนำ ให้รู้จักช่างรับเหมาคนหนึ่ง ชื่อ นายเหมือน ซึ่งเป็นช่าง ที่รับเหมาทาสีบ้านโดยเฉพาะ นายเหมือน จะมีลูกน้อง คอยช่วยงานอยู่สองคน คือนายแก้ว กับนายปิ่น หลังจากได้ตกลงราคาเรียบร้อย กับลูกค้า ผมก็ได้มอบหมาย ให้นายเหมือน กับลูกน้อง ไปที่บ้านหลังนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น นายเหมือน ได้ให้ลูกน้องทำห้าง เพื่อที่จะได้ขึ้นไปทาสี ตามที่ลูกค้า ได้กำหนดไว้ หลังจาก ได้ติดตั้งห้าง เป็นที่เรียบร้อย ก็ได้ลงมือทำงาน พอวันที่สอง ขณะที่นายแก้ว กำลังทาสีอยู่ ก็เกิดอุบัติเหตุ ตกลงมาจากห้าง ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องส่งตัวเพื่อเข้ารับการรักษา ที่โรงพยาบาล แต่นายแก้ว ทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา จนทำให้นายเหมือน ต้องไปหาคนมาแทน เย็นวันนั้น ขณะที่นายเหมือน กับนายปิ่น และลูกน้องคนใหม่ กำลังเก็บของอยู่ตรงบริเวณห้าง นายเหมือน กับนายปิ่น ได้เห็นเป็นเงา คล้ายร่างผู้ชาย ยืนอยู่บนห้าง จนทำให้ทั้งสอง ถึงกับตกใจ ส่วนลูกน้องคนใหม่ ในเวลานั้น กำลังยกอุปกรณ์กลับไปที่รถ จึงทำให้นายเหมือน กับนายปิ่น รู้ว่า เงาของชายผู้นั้น คือนายแก้ว คืนนั้น หลังจากนายเหมือน ได้กลับบ้านไปพักผ่อน เขาได้ฝันไปว่า นายแก้ว ได้เดินเข้ามาหาที่บริเวณห้าง นายแก้ว ได้พูดออกมาว่า พี่เหมือน ผมฝากครอบครัวของผม กับพี่ด้วยนะ จนรุ่งเช้า ขณะที่นายเหมือน กำลังขับรถมาที่บ้านของลูกค้า กับนายปิ่น และลูกน้องคนใหม่ นายเหมือน ได้เล่าความฝัน ให้กับลูกน้องทั้งสองฟัง เลยได้ปรึกษากันว่า หลังจากจบงานวันนี้ จะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับนายแก้ว ในระหว่างที่นายเหมือน กำลังยืนคุมลูกน้องทาสีอยู่ เขาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า ลอยโชยมา เข้าที่จมูก จนทำให้นายเหมือน ถึงกับขนลุก ครู่หนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียง มาพูดที่ข้างหูว่า พี่เหมือน บอกไอ้ปิ่น ให้ระวัง ตรงช่วงรอยต่อของบ้านด้วย นายเหมือน ได้สะดุ้งเล็กน้อย เขาได้เงยหน้าขึ้นไปมอง เห็นบริเวณนั้น เป็นมุมแคบ จึงรีบตะโกนบอกลูกน้อง ให้ระวังตรงบริเวณนั้น จนลูกน้องทั้งสองคน เพิ่มความระมัดระวัง ในการทาสี เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งหมด ได้เดินทางไปที่วัด นำเอาอาหาร ไปถวายให้กับพระสงฆ์ และอุทิศส่วนกุศล ให้กับนายแก้ว จนกระทั่ง ถึงวันปิดงาน ขณะที่ทั้งสามคน กำลังเดินกลับมาที่รถ พวกเขา ก็ได้เห็นร่างนายแก้ว ยืนอยู่ที่ข้างรถ สักพัก ร่างของนายแก้ว ก็ค่อยๆเลือนลางหายไป จิตของผู้ให้ ยิ่งให้ ยิ่งได้รับ และนี่ ก็คือ ช่างทาสี กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป